ค่ะ ก็สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาของศิลปะนะคะ ในระดับชั้นป .5 เรื่องวรรณสีนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าวรรณสีคืออะไร ถ้ายังไม่รู้เราไปดูกันเลย วรรณสีนะคะคือการแยกคุณลักษณะของสีเป็นกลุ่ม ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างเด่นชัด แต่ละกลุ่มให้อิทธิพลทางด้านอารมณ์ของมนุษย์ เช่น ตื่นเต้น เศร้า ร่าเริง แสดงถึงความอบอุ่นจากแสงแดดในเวลากลางวัน หรือให้ความรู้สึกเย็นสบายผ่อนคลายในเวลากลางคืนนั่นเอง วรรณสีเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ วรรณสีเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งนั่นก็คือสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินนะคะ แต่ละสีนะคะก็จะมาผสมกัน จนเกิดมาเป็นสีขั้นที่สองนั่นก็คือสีส้ม สีม่วง และสีเขียวนะคะ สีขั้นที่สองเกิดจากการผสมจากสีแดงบวกสีเหลืองนะคะ จะได้เป็นสีส้ม สีแดงบวกสีน้ำเงินนะคะ จะได้เป็นสีม่วง และสีเหลืองนะคะ บวกสีน้ำเงินจะได้เป็นสีเขียว จากการผสมสีขั้นที่2นะคะ ก็จะได้มาเป็นสีขั้นที่3นะคะ สีขั้นที่3ก็จะได้แก่สีส้มแดง สีม่วงแดง สีเขียวเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีส้มเหลืองนะคะ ก็แต่ละสีก็เกิดจากการผสมจากสี แดงบวกสีส้มนะคะ ก็จะได้เป็นสีส้มแดง สีแดงนะคะ บวกสีม่วงจะได้เป็นสีม่วงแดง สีเหลืองบวกสีเขียวนะคะ จะได้เป็นสีเขียวเหลือง สีน้ำเงินบวกสีเขียวนะคะ จะได้เป็นสีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินบวกสีม่วงจะได้เป็นสีม่วงน้ำเงินนะคะ สีเหลืองบวกสีส้มจะได้เป็นสีส้มเหลืองนะคะ จากการผสมครบทุกสีแล้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นวงจรสีนะคะ ในวงจรสีนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น2วรรณะนะคะ นั่นก็คือวรรณะสีร้อนกับวรรณะสีเย็น วรรณะสีร้อนคืออะไร วรรณะสี ร้อน คือสีที่ให้ความรู้สึกร้อนแรง ตื่นเต้น ให้ความรู้สึกถึงการต่อสู้ ความรุนแรง แสดงความรู้สึกจากแสงสว่างในเวลากลางวันนั่นเอง วรรณะสีร้อนมีอะไรบ้าง วรรณะสีร้อนนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของวรรณะสีร้อนนะคะ นั่นจะแสดงให้ถึงความรู้สึกที่ร้อนแรงและตื่นเต้นนะคะ นักเรียนลองดูภาพตัวอย่างค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวรรณะของสีเย็น สีเย็นคือสีที่ให้ความรู้สึกเย็นสบาย สดชื่น เยือกเย็น งอกงาม แสดงถึงความรู้สึกสงบในเวลากลางคืนนะคะ สีเย็นมีสีอะไรบ้าง สีเย็นนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีเขียว สีเขียวเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าในสีเย็นและสีร้อนจะมีสีม่วงอยู่ในทั้งสองสีนะคะ เพราะว่าสีม่วงสามารถอยู่ได้ทั้งวรรณะสีร้อนและก็วรรณะสีเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของวรรณะสีเย็นนะคะ ก็นักเรียนลองดูนะคะ พอมองดูแล้วมันจะให้ความรู้สึกที่ร่มเย็นสงบนะคะ ต่อไปจะเป็นภาระงานนะคะ นักเรียนลองดูในใบงานนะคะ ก็ครูจะให้นักเรียนนะคะ ระบายสี โดยให้เลือกใช้สีวรรณะ สีโทนร้อนหรือวรรณะสีโทนเย็นนะคะ มาสร้างสรรค์ผลงานให้สวยงามนะคะ หรือนักเรียนจะใช้ทั้งสองวรรณะสีเลยก็ได้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานให้ออกมาสวยงามนะคะ แล้วเจอกันในวันที่เปิดเรียนนะคะ บ๊ายบาย